สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ับ
ะ
ะ
เจอกันอีกแล้วกับรายการ Nating
น้าติงโชว์ไท
โชว์ไท
Showtime
ม์ค่ะ
ม์ค่ะ
รายการดีมีสาระ
มากเล
เออ
มาก
ยค่ะ
มีสาระมาก
สาระ อัดเต็ม
อืม
ที่สุดในชีวิต
ใช
ค่ะ
่
สุดๆแล้ว
ทำไมฝั่งนู้นดูเศร้าๆอ่ะ
ฮะ
แปลกๆนะดูไม่สดใสเลยอ่ะ
ทีมเพิ่งแพ้มาครับผม
เมื่อวานนะคะ
นานแล้วครับ
อ๋อนานแล้ว
นี่ไปโดนใครชกมาปะเนี่ย
ทำไมฮะ
ตามันดูแดงๆช้ำๆอ่ะ
ขยี้ตาก่อนเข้ารายการครับผม
นะติงไม่คืนมันไปเที่ยวมาแล้วโดนชกหรือเปล่า
อืม
เปล่า มันนอนดึก
แล้วไงคะ
อ๋อ นอนเช้านอนเช้า
มันเล่น เล่นเคาะอะไรก็ไม่รู้
อืมแล้วมาจัดรายการไม่ทันก็เลยขยี้ตา
เอ้ย นั่นพ่อแล้วแหละไอ้เล่นเคาะเนี่ยแหมวันนั้นบ่นไงเนี่ยอยากจะนอนก็ไม่ได้นอนเนี่ยทำไมพ่อ
อืม
เล่นเกมไม่ตายทีอยากจะตายไม่ยอมแพ้ทีอะไรอย่างงี้โอ
โอ้โห
เกมมันไม่ยอมแพ้
้
น้าติงเล่นเกมด้วย
เล่นเนี่ยมืออย่างนี้เลย
มืออะไรคะมือ
มือมันจับเมาส์ไง
อ๋อมือกึกกึกกึก
มันก็เลยทำให้ แบบว่าเส้นเอ็นแข็ง
อืม
แข็งอย่างเงี้ยไม่รู้ทำไง
เออ
อ๋อน้าติงเล่นเกมนี้แน่เลยที่แต่งตัวบาร์บี้ใช่ป่ะ
เอาเป็นว่าอย่างเงี้ย
โอ้โห
เออ
ใช่ไหม
ที่พูดนี้คือเล่น
มากไป
ไม่ใช่ที่มันต้องถอดเสื้อบาร์บี้แล้วก็ใส่ตัวใหม่อะไรอย่างนี้
อ่า
เล่นเกมอะไรไม่รู้ที่พอชนะแล้วผ้าหลุด
อ่
นะ
เออ
าก็
ว้ายเกมอะไรเนี่ย
ต้องเล่นเกมอะไรอย่างนั้นแน่นอนเลย
เล่นเกมคือไอ้นั่นจับคู่
อืม
สมมติเล่นเกมใช้สมอง
จับคู่
กลัวเป็นอัลไซเมอร์
ไปหาเดทเหรอ
เออ
ระวังตาลายนะคะ
กลัวเป็นอัลไซเมอร์
น้าติงค่ะ
อืม
ก่อนอื่นต้องขอบคุณ Fisherman Friend ครับ
นะครับผม
ค่ะ
ค่ะอมปุ๊บเชอรี่ปั๊บค่ะ
ก็
หมอนหาย
กระเป๋าสวยๆหมอนหายไปไหน
มีแต่
หลายรส
ไม่รู้
กระเป๋า
มากเลยรสต้นตำรับนะคะ
แล้วก็มีรถซีตัสรถเชอรี่
ซีตัส เชอรี่ ค่ะ
รถต้นตำรับเมื่อกี้แล้วก็ยัง
ค่ะ
นะ
มี
รถไฟฟ้า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ค่ะ
BTS ด้วย
แหมพูดอย่างนี้นะเต็มนะอันตรายนะ
แล้วก็ยังมี เสื้อผลิตภัณฑ์จาก
ค่ะ
นี่ฮะ
อาดิดาส
Adidas
ค่ะ
สีสันสดใสนะคะสำหรับผู้หญิงส่วนผู้ชายก็เท่ๆไป
รู้สึก ตัวนี้
เท่ๆไป
ตัวนี้ก็ใส่มาประมาณ 4-5 อาทิตย์แล้วครับผม
ก็ของเราเทพไม่ใช่ไม่รู้แต่ปิดพุงไม่ได้
ค่ะ
อ่
เอ้
เออ
าอย่างนี้
ย
ก็ขอบอก Adidas ให้ทำเสื้อใหญ่หน่อยเผื่อคนอ้วนเขาอยากจะใส่
ว่าสปอนเซอร์นะ เอาไซส์อะไรคะน้าติง
นะ
ไซส์ 3XL
โอ้
โอ้ยเต็มว่า
ของน้าติงนี่มีอย่างนี้ด้วยนะเนี่ยนี่
Nating ให้อาดิดาสตัดให้เลยดีกว่า
ของผม 3M
เป็นยี่ห้อ Adidas ที่มี Fisherman Friend แปะที่หน้าอกด้วย
นี
อ
เอ้ยทำไมื
่
ม
ของเต็มไม่มีอ่ะ
อันนี้พิเศษ
เออ
โอ้
พิเศษ
ต้องสำหรับคนพิเศษ
นะ มาวัดตีรายการของเราวันนี้นะครับ
อะ ค่ะ
ค่ะ ทำไมคะ
ผมต้องดึงเข้าเองนะฮะตีรายการของเราวันนี้นะฮะเราจะเป็นสุดยอดนักกีฬานะฮะผันตัวไปเป็นดารา
อุ้ยมีอย่าง
อืม
นะ
นั้นด้วยเหรอ
มีแน่นอนเยอะแยะ
เหมือนคนที่นั่งข้างเราตรงนี้ป่ะ
อ๋อใช่แล้วเป็นดาราแล้วเหรอเนี่ย
ใกล้เป็นแล้วนะใกล้เป็นแล้ว
ค่ะก็คล้ายๆกับเต็มนะถ้าพูดไป
ใกล้แล้วใกล้แล้ว เพราะว่ามีคนติดต่อไปโฆษณา
นี่
ไปสะบัดผมไปสะบัด
อะไรนะ
สะบัดผม
ผม
แชมพ
ไปสะบัดผมเฉยๆ
สะบัดผม
อ้าวูไม่ใช่
ไอ้ดาราเขาต้อง
ยาลิซิดวงทวาร
ไม่ใช่ไปตั้งฝรั่งเศสไม่ทำยาที่สะดวกทวาร
ว้า
ไม่ใช่ฝรั่งเศสไป
อิตาลี
ไป
อิตาลี
อยู่ข้างๆกัน
อิตาลี
ไม่ข้างอ่ะไม่เหมือนด้วย
ไม่ เต็มไปเนี่ยไม่ได้ถ่ายด้านหน้านะหันแต่หลัง
ถ่ายหลังหันด้านหลังสะบัดแค่นั้นไง
ใช่จริงอ่ะ
บอกความจริงแล้วว่า
ไปอิตาลีเขาคงไม่ทำอะไรพวก ยาริดสีดวงทวารเขาทำพวกแชมพูอะไรนะของอัลโป อะไรพวกนี้
อ๋อไอเนี่ยบริษัทเพชรดีกรี
ค่ะ
เออ
ฮะ
เออ
สุนัขหรือเปล่า
อืม
เอ๊ะ
อ่ะเข้าเรื่องดีกว่า
อ่ะนะอันนี้นะคะ
มา
ค่ะ
จะเป็นนักกีฬาที่แบบเรียกว่าโด่งดังแล้วแบบระดับโลก
อืม
แล้วก็ยังมาโด่งดังในฮอลลีวูดอีกด้วยคนแรกเลยนะคะ จะเป็นใครไม่ได้นอกจากเวนนี่โจนส์ค่ะ คนนี้นะคะ
วินนี่โจน
วินนี่โจนส์
โด่งดัง
ใช่
มาก
เลว
เขาเรียก
นะ
มาก
ไอ้ซาดิส
เออ นะคะ แต่ก่อนเนี่ยเขาก็เป็น
ไอ้โรคจิต
นี่ดูทีบครับ
กัปตันทีม
ค่ะ
ทีมบอลดอนแล้วจริงๆแล้วเขาไม่ได้เล่นบอลหรอกเขาจะเล่นแบบชกมวยหรือว่า
ทีบ
ค่ะ
ตบคนอื่นมากกว่า
เนี่ยวินนี่โจนเนี่ย
อืม อ่ะแล้วเขาไปเป็นดาราได้ยังไงอ่ะ
นะ
เอาหัว
คือ
นี่ฮะ
โขกเฉยเลย
ไอต้องดูนิสัยไง ดูนิสัยดิชอบหาเรื่องคนอื่น
เนี่ยเอาหัวโขกเฉยเลย
เป็นผู้ชายนิสัย
เออ
ไม่
ไม่ด
ฉายานี่คือไอ้โรคจิต
ี
ไอ้ดูกางเกงสมัยก่อนเห็นไหม
ค่ะ ไอชอบมากเลยนะ
นี่
ไอ้
ติง <laughs> อยากจะบอกว่าชอบ
เฮ้ยกางเกงบอลหรือมันกางเกงเต้นอะโกโก้ชอบผู้ชายอะไร
สั้นกว่าแบบคนไทยใส่สมัยนี้อีกนะ
เออ
เออ
คืบเดียวไงโอ้โห
แล้วอย่าโดดสูงอย่าอะไรนะ
เตะทีเดียวนี่เห็นหมดเลยอ่ะ
หลุดทั้งยวงเลย
อ่ะแล้วทำไมสมัยนี้เขาต้องให้ยาวขึ้นด้วยนะ
เพิ่ง
มันเป็นเทรนด์มาอิตาลีเขาทำนำมาก่อน
ติง
บ้าเหรอไอซ์ถ้าเกิดใส่สั้นๆอย่างนี้ไม่
อ๋อ
นี่
ไหวแล้วนะ
น้าติงไม่อยากบอกนะสมัยก่อนน้าติงใส่
พกข้าวห่อมา
จริงเหรอ
สมัยก่อนนักกีฬาฟุตบอลชอบพกข้าวห่อมากินระหว่างแข่ง
จริง เนี่ย ไอ้วินนี่โจนเนี่ยนะมันเคยออกเทปนะทำเทปเลยนะการตุกติกเมื่อเป็นกองหลัง
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ทางอังกฤษเขา
สอนใช่ไหมคะ
ใช่สอนให้รู้ให้ตุกติกอ่ะเช่นเวลาโดดหม่งให้เอามือต่อยท้อง
เฮ
คนอื่น้แอบต่อยอย่างเงี้ยเหรอ
ยก็ฟาวดิ
เวลาโดดหม่งด้วยกันอย่างเงี้ยคนคู่ต่อสู้มันก็โดดหม่งใช่ไหม
มันมองไม่เห็นใช่ไหมคะ
แต่ไอ้นี่เอามือต่อยท้อง
เฮ้ยมันเห็นดิ
นี่
ก็มันเลวอ่ะ
แล้วล่าสุดนี่คือเขาผันตัวเองมาเป็นดารา
อุ้ยหล่อนะ
โอ้
เล่นแต่ละเรื่องก็
อย่างนี้หล่อของไอซ์เหรอเนี่ย
คือเล่นแต่ละเรื่องก็รับ
เท่มากเลย
บทเป็นคนโรคจิตทั้งนั้นอ่ะ
เออเพราะว่า
เหรอคะ
เป็นมนุษย์โรคจิตชอบฆ่าคน
พื้นฐานไงพื้นฐานคนมันนิสัยอย่างนั้น
นี่เรื่องหนังเรื่อง The Condemned
แสดงได้มาจาก inner ล้วน
เอ อชอบนะเขาเล่นหนังเยอะมากเลยแต่ก็ได้รับบทอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็น Lock Stock Two Smoking Barrels Mean Machines หรือว่า The Condemned และที่นะคะทุกคนรู้จักนั่นก็คือ The X-Men 3 ค่ะนี่
เล่นเป็นใครครับ
ๆเล่นเป็นใครอ่ะเดี๋ยวนะนึกก่อน
อ่ะก็ต้องดูเอา
ถ้าให้เดาน่าจะเป็นตัวจักเกิลนาด
ตัว
ตัวที่
อืม
ปล่อยพลังอะไรอ่ะ
มันวิ่งหมายตัวที่มันวิ่งชนกำแพงแล้วตายอ่ะ
แต่จริงๆก็มีดาราที่เป็นนักกีฬานะแล้วดังนะอย่าง The Rock The Rock
The Rock
is cooking เนี่ย
นะมาอีก
อืม
เออ
คนหนึ่งที่เวทีฟุตบอลกันบ้างนะครับ
ตอนนี้ยังดังอยู่เหรอคะน้าติง
ดังมาก
คนนี้พอยังเดี๋ยวล็อกพอยัง
พอแล้ว
พอแล้วนะ
แล้ว
เอาเลย
มาที่คนนี้บ้างนะฮะคิงกองโต้นะครับเอริกคันโตนานะฮะ
โอ้โห ค่ะ
หลังจากแขวนสตั๊ดก่อนวันควรก็ผันตัวเองมาเป็นดาราหนังสุดเท่ นะตำนานเบอร์7 คนหนึ่งของ
โห เขาเป็นประธานาธิบดีไม่เหรอจะสมัครอะไรอย่างนี้ป่ะ
ไปสมัคร
ไปสมัคร
ได้ไม่ได้เนาะ
อด
เออก็ต้องไม่ได้อยู่แล้วแหละ
อย่าเลย
อุ้ย
อย่าเลย
ตกใจ
นี่ฮะ อดีตตำนานเบอร์7ของแมนยูนะครับตอนนี้ก็มาเล่นหนังแล้วนะครับ
ค่ะ
เคยจะเป็นถึงขั้นไปเป็นสมัครเป็นผู้นำประเทศด้วยแต่ว่า
ไม่ได
ก็แห้วไป
ไม่ได้นะ
คือประชาชนมีมันสมองมาก
ค่ะ
<laughs> ก็เลยไม่เลือก
ครับก็บทที่เขาแสดงนำหลายเรื่องนะฮะเช่นหนังเรื่องอลิซาเบธ และบทตำรวจสุดเท่ในเรื่องนี้ Looking for Eric นี่
ค่ะอุ๊ยอันนี้ก็หล่อเหมือนกันนะ
แล้วเรื่องกังฟูไฟติ้ง
ไม่มี
อันนั้นกังมีแต่กังฟูคิก
โอ้โห
นี่
กังฟูคิก
ดูโรคจิตนิดนึงว่า
คนนี้เขาเป็นตำนานเขาเป็นศิลปินลูกหนังโลก
อืม
เดินไปเข้า
ค่ะ
อุโมงค์
อืม
ไม่ใช่เข้าอุโมงค์เดินอยู่ข้างสนาม กองเชียร์ ฝั่งตรงข้ามตะโกนด่าแม่ของเอริกคันโตนา
ค่ะ
คันโตนาโดดถีบเลย
อุ้ยอารมณ์ศิลปินสุดๆแบบ
อุ้ย
โอ้โหโดดถีบไปเลย
เนี้ย รู้สึกยังไงทำอย่างนั้นแสดงออกเลย
โดดถีบหน้าเลย
นี่ลูกนี้ลูกคลาสสิกนี่ลูกยิงซันเดอร์แลนด์ลูกคลาสสิก
อยู่
ค่ะ
นี่
เนี่ย
มีฉากตอนกระโดดถีบหน้า
อ๋อ
อย่ามีเลยอายเขา
ไหมคะ เหรอ
นะกระโดดถีบเขาเลย
ที่
เออ
ทำอะไรไม่คิดไง
ตกลงนักกีฬา
แบนไป 8 เดือน
ที่สามารถจะเป็นดาราได้ต้องนิสัยแรงๆถูกป่ะ
เฮ้ยนิสัยใช้ได้
อ่ะกระโดด
ต้องเปิดเผย
คนแรกนี่ก็ดุเดือดมากคนที่สองก็กระโดด
ค่ะ
ไอคนแรกเนี่ยกับคนที่สองเนี่ยนะ
ถีบ
มันคนละอย่างกัน
ทั้งคันโตนาแล้วก็
ค่ะ
วินนี่โจนเนี่ยเขาเป็นพวกนักบอลที่ใช้อารมณ์ เล่นวินนี่โจนเนี่ยตุกติกแต่คันโตนาเนี่ยเขาเรียกว่าเลือดศิลปินไอผู้ชายคนนั้นก็ควรโดนถีบนะ
อ่า
ไปตะโกนด่าแม่เขาเนี่ยเป็นโสเภณี
ไปด่าแม่เขา
เฮ้ยแต่จริงๆเป็นนักกีฬาได้เป็นดาราได้ต้องกระโดดถีบเป็นใช่ไหมไอ
เขาเรียกต้องแสดงออกอย่างทันท่วงทีถ้ามีใครมาแบบพูดดูถูกก็แบบ
เออ นะอย่างของไอซ์เนี่ยไงของไอซ์เนี่ย
ลุยเลย ไอ้
ไอ้
ไอ้นี่โดดถีบป่ะ
ไอ้นี่
นี่โดดถีบแล้วพี่โดดถีบแล้วแต่ขาเส้นยึดไงโตเตะปุ๊บเส้นยึดโอ้โอ้ไม่เตะละ
ไม่ค่ะไอ้ถึงเป็นดาราไม่ได้นะ ค่ะ พี่ปอเนี่ย
ค่ะ
ขนาดเนี้ยเตะถึงเปล่า
นะ
เนี่ยเตะถึงเปล่า
ลองมาเอาไหม
อะไร เอาไปที่คนของไอ้บ้างดีกว่าค่ะคนนี้นะคะคือบรูซลีนะคะเขาบอกว่าเป็นลูกศิษย์กังฟูนะคะของอาจารย์ยิปมันนะคะที่โด่งดังไปแล้วทั้งอเมริกา
อ่ะ
อิปมัน
ค่ะ
เห็นไหมเตะเก่งไหมกังฟู
ใช่ กังฟู
บุ
ค่ะ
เออ
สลี
ใช่บรูซลีนะคะหรือว่าลีเซียวลงนะคะเขาบอกว่าเกิด
อุ้ยหล่อ
หล่อหล่อเต็ม
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อย่างนี้
อ้าว
ตายแล้ว
เรียกว่าหล่อตายแล้วตายแล้วค่ะ
เฮ้ยไม่น่าตายเร็วเลยอ่ะ
ตายเร็วด้วย
ใช่ เขาเกิดที่ซานฟรานซิสโกนะคะแล้วก็เป็นดาราจีนที่โด่งดังระดับในฮอลลีวูดเลยเขาบอกว่าเริ่มเล่นครั้งแรกนะคะเริ่มแสดงภาพยนตร์ครั้งแรกตั้งแต่เป็นทารกงงมากว่าทารกจะแสดงยังไง
ฮะ ผ้าอ้อมหรือเปล่าคะ
เออ
ผ้าอ้อมเตะผ้าอ้อม
เตะพระอ้อม
<laughs> ผ้าอ้อมอันนี้ไม่ชอบ
แล้วเขาบอกว่าด้วยความสามารถที่ล้นมากนะคะก็เลยเดินทางมาฮ่องกงค่ะแล้วก็มาเป็นดารา
อ่า
อ๋อ
ที่ดังมาก ในปี 1958แต่ว่า
ค่ะ โอ้ยดูกล้ามดิไอ
ก็ ค่ะ
คือ
ให้ดูแล้ว
เรื่องแรกที่เรื่องที่เขาดังเนี่ยคงไม่พ้นเรื่องแตนอาละวาด
จริงเหรอ
เขาเล่นเป็น
มา
ผู้ช่วยพระเอก
แตนอาละวาด
ค่ะ
แทนอารวาสบุสลี
อืมเพราะเขา
ตอนนั้นเป็นหนังซีรีส์ในทีวี
ค่ะ
เป็นหนังขาวดำ
หนังขาวดำ
น้าติงดูตอนเด็ก
แต่ดังใช่ไหม คะ
The Green Hornet นี่
ๆดัง
พ อเขาไปฮ่องกงเนี่ยเขาก็ไปเรียนกังฟูกับอาจารย์ยิปมันแล้วหลังจากนั้นก็ไม่นานนะเขาก็
Green Hornet
ชีวิต
แต่อย่างนี้ก็เขาก็
ไม่ค่อย
เรียนกับอาจารย์ยิปมันปุ๊บตกมันเลย
มาเล่นหนังไทยด้วยนะ
ตกมันเลย
ค่ะ
อ๋อเล่นหนังไทยด้วย
เรื่องอะไรพ่อ
ค่ะ
เล่นอะไรไม่รู้แต่ว่า จับคู่กับดาวโป๊ไทยอ่ะ
ไว้
ใครอ่ะ
มาริลินบุญนาคอะไรประมาณนั้น
อื ม
หนังชื่ออะไรเนี่ยรักกันบนดาดฟ้า
แล้วบรูซลีเนี่ยตาย ลักษณะการตายแบบไหนถ้าจำไม่ผิดนะ
เป็นลมบ้าหมู
ตาย
ชักดิ
เขาบอกว่าเนี่ย
คาอก
อ๋อ
จริงเหรอ
พูดจริงพูดเล่น
พูดจริงหรือเปล่าน้าเต้ง
จริง พูดจริงเพราะว่าด้วยการที่เขาหล่อไงแล้ว
คือทำไม
ค่ะ
ก็เป็นคนทำให้กังฟู
จริงปะเนี่ย
โอ๊ยตายแล้ว
ขยายไปทั่วโลก
โอ้ย
น้าติงเขา insight จริงๆอ่ะ
ก็จะมีสาวๆมา จะมีสาวๆก็มา
ใช่
หาเขาอะ
เหรอ
มากมาย
อืมแต่เขา
อันนี้น้าติง
หนัง
บอกว่า
พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
ในข่าวบอกว่าเดี๋ยวไอ้ขอแก้ข่าวแทนบรูซลีก่อนเขาบอกว่าบรูซลีเนี่ยที่เสียอายุนะคะเขาบอ
เฮ้ย
ค่ะ
กว่าพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็เสียชีวิตด้วยโรคลมบ้าหมู
พักผ่อนไม่เพียงพอไงอยู่ในอก
ขณะอายุได้เพียงแค่32ปีเอง
ระหว่างนั้นนะแสดงหนังเรื่อง The Crow เอ๊ะที่
จริงเหรอ
อีกานี่ The Crow ใช่ไหม
มั้ง
เออ The Crow The
อ๋อ
เออ
Crow แล้วตายระหว่างถ่ายหนังต้องมี stand-in มานี่
อืม
มีอันนี้แม่นจริง
แล้วพอหมดบรูซลีก็จะมีใครอ่ะบรูซเหลียงม
ค่ะ
ี
ต้มยำกุ้ง
แบรนดอนลีลูกชายเขา
แบรนด์อะไรมากมาย
แบรนดอนลี ตายเหมือนกัน
นะมีประเภทจนกระทั่งท้ายสุดมี
ค่ะ ตาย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 แบบเดียวกันคะ
จาพนม
จาพนม
อ่านั่น
เห็นช้างกูไหม
ช้างกูอยู่ไหน
ช้างช้างวิ่งตามช้างนะมัน
ช้างกูอยู่ไหน
อ่ะเมื่อกี้บรูซลีแล้วเรามาต่อที่ดาราอีกคนหนึ่งอันนี้ขวัญใจผมขวัญใจผม
เออ ใช่ ทายาทเลยไม่ใช่ทายาทหรอกสืบเนื่องจากบรูซลี
ไม่ใช่ทายาท เขาเป็นดาราหนังบู๊อีกคนหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
บรูซลีนะครับเมื่อกี้บรูซลีอันนี้
อ่ะเจ็ตลี
น
อ่า
อ่หรือชื่อภาษาจีนนะคะชื่อว่า
ะ
จีเลส
ลีเหลียน ลีเหลียนเจีย
หลีเหลียนเจีย
อะไร
ลี
ลี่เหลี
นะ
เหลียนเจีย
ยนเจีย
ค่ะ
ไหนนะติงพูดจมูกขึ้นดิ
เลี่ยน ลี่เหลียนเจีย
โอ้โห
นี่
นี่นะคะเขาก็ฝึกนะคะวิชานี้ตั้งแต่อายุ8 ขวบ
ไม่เท่าทารกนะ
วิชาบูซูนะฮะ
เออ
บู
ค่ะ
เออไม่ใช่ทารกนะแล้วก็นะคะเป็นถึงนักกีฬาทีมชาติอีกด้วยและที่สำคัญนะเคยโชว์นะต่อหน้าประธานาธิบดีนั่นก็คือริชาร์ดนิกสันค่ะ
ซู
อ
อื
ื
ลี่เหลีย
ม
นี่อ่ะหนังที่เขาเล่น
นเจีย
หนังเขาแสดงหนังเยอะมาก
ใช
เฮ้ย
นี่
่
คนไหน
ไอ้นี่
มันเนธาน
กันแน่
นักมวย
โจนเนธาน
คะ
ปล้ำ
โจน
เฮ้ยน้าติงตัวใหญ่มาก
นาธานโจนนาธานโจน
โหย ยะ
เคยมาเล่นไอ้นี่ไงส้มตำ
ไม่ใช่ส้มตำด้วยแล้วก็ต้มยำกุ้งด้วย
หืม
ต้มยำกุ้งเนี่ยนาธาน
ค่ะ
เออ
โจนเนี่ย
ก็เจนลีก็เป็นดาราระดับเดียวกับเฉินหลงนะฮะ
ใช
ค่ะ
เคยปะทะกับเฉินหลงด้วยในเรื่องหนึ่งจำชื่อไม่ได้แล้ว
่ แต่ก่อนเขาไม่ได้เป็นดารานะแต่ก่อนเขาเป็นเหมือนเป็นโค้ชฝึกนักกีฬา
นักกีฬาบูซู
ค่ะ
แล้วมีอยู่วันหนึ่งมีแมวมองมาเฮ้ยไอ้นี่มันหน้าตาดีนะความสามารถก็ดีนะก็เลยมาให้ชวนมาเป็นพระเอกเลยในหนังชื่อว่าเฉาหลินเทมเพิลเมื่อปี1982ค่ะ
นี่
อืม
จริงๆหนังเรื่องนั้นนี่ที่สุดของเขาเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องฮีโร่นะ
อ
ค่ะ
เคื
ม
ยดูอยู่ครั้งหนึ่ง
อันนี้เป็นเรื่องแรกไงที่ทำให้เขาเกิดในวงการ
อ๋อน้องเจษ
อืม
ไว้ผมแมนจูนะครับทรง
น้องเจษ
ตลอดนะ
แมนจู
แต่ยังไม่ตายเนาะคนนี้
ยัง
อ่า
ยังเหรอคะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วอะประมาณนะติง
โอ้ยน่าตอนนี้ก็น่าจะถ้า50แล้วมั้ง
อ๋อ 50 เองเหรอ
ฮะ 50
ไม่
คะ
แล้วเหรอ
น่า
น่าจะนะ
ถ้าเจ็ตลีประมาณ 40
40 50
ใกล้ใกล้เฉินหลงแหละเจลีอ่ะ
หรอ
นะ
หน้าเหี่ยวแล้ว
โอ้โอ
ใกล้ๆเฉินห้ลงแหละ
นี่ก็ต้องมีตัวแทนแล้วนะคะปอไปเลยอายุกำลังได้20
นะ
แล้วปอทำอะไรได้เนี่ยเตะขนาดนี้ไม่ถึงเลยเต็มดูดิเตะไม่ถึง
ต้นๆเนี่ย หุย ปอมันเก่งนะ
ไม่ถึงไม่ถึงให้
ถึง
เข้าเรื่องได้ยัง
โชว์ป่ะ
ปอเนี่ย
เข้าเรื่องไหมเข้าเรื่องไหม
ดูดิแลบ
ได้มา
เวลาไม่
อะไร
จากน้าติงเลย
พอนะ
บอลได้จังเลย
แลบลิ้นแตะจมูกได้
โอ้ย
โอ้ไหนทำให้ดูหน่อย
ทำเป็นเปล่าอ่ะ
เสีย
ทำให้ดูหน่อย
ไม่ได้ทำ
ไม่
ไอลอง
ไม่ได้
เอาครับเสียภาพลักษณ์
ไหมไอทำสิแลบลิ้นแตะจมูกเดี๋ยวน้าติง
ทำไม่ได้ค่ะ
จมูกไม่ไอ้เพิ่งทำจมูกมาจมูกเลยสูงไงขึ้น
ทำให้ดู แลบลิ้น
เออ
ไม่ถึงไง
แตะจมูกได้ไหม
น่าจะแลบง่ายนะ
แลบ
เออ
เออมันสูงอ่ะ
ลิ้นแตะจมูกดิไ
มันสูง
เออ
เข้าเรื่องเหรอนะติ
อลองทำ ไม่ลองทำดู
จะเข้าเรื่องยังเออ
ไม่ถึง
ไม่ได้ ดูน้าติงดูน้าติง
โอ้ยเข้าเรื่อง
ดูน้าติงทุกคนดูกล้องซูมแลบลิ้น
โอ้ยน่ะว่าแล้ว
โอ้ ย
พอ
โอเค
เรื่องต่อไปเรื่องต่อไปเรื่องต่อไป
ไปที่เรื่องต่อไปนะ
นี่เจมก็แลบลิ้นแตะก้นได้เลย
อ้าว
พอแล้ว
ก็ใช่ดิ
เข้าเรื่องได้ยัง
เต็มแลบลิ้นแลบลิ้นแตะสะดือ
พอเหอะต่อเรื่องเลยนะฮะ
อ่ะ
เข้าเรื่องนะคะอันนี้เป็น เรื่องน่าจะเป็นน่ายินดีของสาวกแฟนหงส์นะคะ
จมูกโด่ง จมูกโด่ง
อ่า
ฮะพี่ปอ
โดนหลอกง่ายจริงแลบลิ้นแตะจมูก
ค่ะ พร้อมแล้วหมอ
เอาแล้ว
ค่ะเขาบอกว่าเป็น3นักเตะนะคะของทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลค่ะเขาบอกว่าออกมาเล่นหนังนะคะเป็นหนังแผ่นนะคะ
อ่ะ
หนังแผ่นเหรอ
สุดฮิตนะคะใช่แล้ว
เรื่องอะไรอ่ะอีสาวอันตราย
อุ้ย เรื่องนี้พี่ปอไม่ค่อยชอบหรอกค่ะ
อ๋อ นึกว่าอีสาวอันตราย
คนที่แสดงนะคะมีเจมี่คาร์เรเกอร์นะคะสตีเวนเจอร์ราร์ดแล้วก็ ดิสมาฮามัน
ดีดมาฮามัน
ดิดมาฮา
ใช่
เออ
มัน
ค่ะรับบทเป็นตัวเองเลยนะคะในเรื่อง
โอ้โห
15 Minutes That Shocked the World ค่ะอันนี้นะคะเป็นหนังแผ่นที่วางขายในอังกฤษเมื่อปี 2009 ก็คือ
อังกฤษหรือคลองถม
อังกฤษแต่ของผม
อังกฤษ
3 แผ่น100 เปล่ามาเลย
อาจจะมาแล้ว
เออ
พี่ไหนพี่3แผ่น 100
ไม่ 5 แผ่นร้อยเนี้ยหนังของทีมลิเวอร์พูลเขาบอกว่า
อ๋อโอ้
เจอแล้วไอ้นั่นนี่เหรอเบเนเตส
เป็นช่วงเปิดเผยความลับค่ะในเรื่องราวของหนังนี้นะคะในช่วงพักครึ่งเวลาเกมแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศนะคะที่
ค่ะ
ตัวปลอมเปล่า
ลิเวอร์พูลเจอกับเอซีมิลาน
เขาแพ้อยู่ใช่ไหม3-0
ใช่ที่ตามอยู่3ประตูเลยนะคะแต่ว่า
นี่เจมี่คาราเกอร์
เมื่อ ค่ะน้าติง
พูดไปสิ
ใช่เขาตามถึง3ประตูเลยลิเวอร์พูลแต่ว่าในที่สุดเนี่ยเขาก็กลับมาตีเสมอได้ในที่สุดก็สามารถชนะไปและคว้าแชมป์ได้ในรายการนี้
เออ พลิกเกมได้ ชนะเลยเหรอไม่ใช่
ใช่
จุด
เสมอ
ใช่
ใช่
โทษยิงจุดโทษชนะ
ชนะเท่าไหร่สี่
ยิงจุดโทษยิงจุดโทษ
ไม่ยิงเสมอ3 เท่าแล้วยิงจุด
ค่ะ
อ๋อ
โทษชนะ
มันก็จะเป็นหนังก็จะเป็นเรื่องราวที่ใน15นาทีที่อยู่ในห้องแต่งตัวใช่ไหม
สงสัยแฟนของเขาอยากมารื้อฟื้นนะเขาถึงเอา
เนี่ย
น่าสงสาร
ข่าวนี้มา
ก็โปรดิวเซอร์ไอ้
น่าสงสารเอซีมิลานอ่ะ
ค่ะ
ครีเอทีฟเราเป็นแฟนหงไง
ใช่ไอ้ก็งงว่า
ไม่รู้จะ
คือเรื่องเนี้ยเนี่ยนะ
มันไม่ได้เกี่ยวเลย
มันนานมากแล้ว
ใช่
โอ
แต่บอกโห
ใช่ คือเรื่องเนี้ยเนี่ยนะเมื่อประมาณ2
้
เดือนที่2 เดือนก่อนก็มามีเรื่องนี้เหมือนกัน
เออ
เขาบอกว่านะคะเนื้อหาทั้งหมดนะคะเน้นความฮานะคะโดยมีการ จิกกัดทีมอย่างเช่นแมนยูเอเวอร์ตันนะคะเพราะว่าเป็น
ไม่มันฮาอย่างเดียวน่ะในนั้นน่ะ
ค่ะฮาไงคะ
ฮามัน
โอ้
ดิดมาฮามัน
มันมีฮาคนเดียวแหละค่ะ
<laughs> อันนี้ช่วงหน้า
เล่นอย่างนี้
เออ
ทำไมคะ
ช่วงหน้าไม่อยู่แล้วพ่อเล่นพวกนี้ขอไปทำใจก่อน
เออ
โอ
คืออย่างนี้
้
เฮ้ยแต่ช่วงหน้ามีดารามาด้วยนะเนี่ย
ช่วงหน้านี่ เราจะเชิญดารามาซึ่งเป็นนักกีฬาแ
หล่อสู้เขาไม่ได้ครับ
โอ
ต่ว่าผันตัวเองไปเป็นดารา
้ เอ้ยรีบไปรีบไปรีบไป
เอ้ยอันนี้เป็นเดี๋ยวก่อน
โหรายการเราจะมีดารามาแล้ว
เดี๋ยวอันนี้ดาราผ่านตัวเป็นนักกีฬาไม่ใช่เหรอ
นักกีฬาผันตัวเป็นดารา
เออเขาเป็นนักกีฬาก่อน
อ๋อเหรอ
เหมือนกันเหมือนกัน
อ๋อ
ค่ะ
เหมือนกัน
นะคะอีกสัก
จะเป็นใครเดี๋ยวช่วงหน้าแต่งตัวให้สวยๆหน่อยนะสองคนนี้
ครับ อืม
เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อได้ไหมคะน้าติงเปลี่ยนเสื้อได้ไหมเต็มถอดเสื้อถอดเสื้อ
ได้
เดี๋ยวผมไม่
ถอดเสื้อ
เอออย่า
อยู่
เต้นเต้นเต้นถอดเสื้อเลยดีกว่า
รีบไปรีบไปค่ะ
โอ้นี่
อ่อยให้เต็มที่อ่อยให้เต็มที่
เออ
ค่ะพักกันสักครู่ค่ะ
อ่ะ